ศิลปะกับครูวิน
สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับครูวินอีกแล้วนะครับนี่น้องๆดูนะครับที่นี่คือที่ไหนรู้ไหมครับที่นี่ก็คือหอศิลป์ของแมจิกคิดนั่นเองเป็นไงครับน้องๆรูปเลิกเยอะแยะเต็มไปหมดสวยไหมล่ะครับเพดานก็สูงไปหมดเลยนะครับวันนี้ครูวินมาในฐานะพาน้องๆทัวร์หอศิลป์แห่งนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมีห้องต่างๆมากมายในหอศิลป์แห่งนี้ให้น้องๆได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับครูวินกันนะครับครูวินจะมาสอนน้องๆเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะนะครับน้องๆเวลาน้องๆจะมาวาดเกี่ยวกับศิลปะเนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะนะครับเกี่ยวกับเรื่องสีเรื่องการวาดรูปเกี่ยวกับการประดิษฐ์โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่เดี๋ยวครูวินจะเอาอุปกรณ์มาโชว์น้องๆก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่าครูวินเนี่ยเป็นครูศิลปะจริงๆอ่าต้องมีอะไรบ้างครับน้องๆหนึ่งเลยก็จะต้องมี ขาหยั่งนะครับวาดรูป นี่รูปร่างลักษณะเช่นนี้นะครับที่เขาเรียกว่าขาหยั่ง ขาหยั่งก็นี่ครับจะต้องมีไม้มีขาสามขานะครับอ่าเอาไว้วาดรูปได้นะครับแต่เรามีขาหยั่งเฉยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีกระดาษวาดรูปไม่มีเฟรมวาดรูปนะครับต่อไปครูวินก็จะให้น้องๆดูกับ นี่เฟรมครับท่านผู้ชมเป็นไงครับน้องๆนี่คือเฟรมวาดรูปนะครับนี่เฟรมเนี่ยก็จะต้องมีลักษณะของขาว ขาวๆเพื่อได้ให้วาดอะไรลงไปในนี้ได้นะครับอ่าเป็นไงครับน้องๆนี่ครับเรามีหอศิลป์เรามีเฟรมมีขาหยั่งนะครับเดี๋ยวเราจะวาดรูปกันแล้วเราพอวาดรูปเสร็จเราจะเอามาติดนี่ครับเต็มห้องไปหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวครูวินจะพาน้องๆไปเยี่ยมชมห้องต่างๆของหอศิลป์แมจิกคิดแห่งนี้นะครับตามครูวินมาเลยครับน้องๆน้องเป็นไงครับเมื่อกี้นี้ครูวินพาน้องๆไปเยี่ยมชมหอศิลป์ของแมจิกคิดมาแล้วต่อไปตอนนี้ในห้องนี้ก็คือห้องเรียนศิลปะของครูวินครับนี่ห้องนี้ก็คือห้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับน้องๆน้องๆรู้ไหมครับว่าการที่น้องๆเห็นสีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเนี่ยน้องๆตาน้องๆเนี่ยเห็นสีเป็นล้านๆสีเลยนะครับแต่ว่ามันมีอยู่เพียงแค่สามสีเท่านั้นนะครับน้องๆที่น้องๆไม่สามารถจะผสมได้นะครับอ่าได้แก่สีอะไรเอ่ยบางคนเนี่ยรู้แล้วนะครับบางคนยังไม่รู้ไอ้สีสามสีที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าแม่สีครับน้องๆแม่สีนี้ได้แก่สีอะไรครับหนึ่งคือสี เหลืองถูกต้องครับน้องๆหนึ่งคือคือสีเหลืองนั่นเองนะครับส่วนสีที่สองคือสีอะไรครับน้องๆสีสองคือสี แดงครับน้องๆอ่ สีแดงนี่ไม่สามารถผสมได้นะครับสีเหลืองก็ไม่สามารถที่จะผสมได้เหมือนกันนะครับส่วนสีสุดท้ายครับน้องๆคือสีอะไรเอ่ยสีอะไรสีอะไรคือสีน้ำเงินนั่นเองครับน้องๆเห็นไหมครับมันก็คือสีน้ำเงินนั่นเองเราก็จะมีสามสีครับน้องๆแดงเหลืองแล้วก็น้ำเงินครับสามสีนี้นะครับน้องๆไม่สามารถที่จะผสมได้ครับแต่ว่า สามสีนี้สามารถผสมได้เป็นล้านล้านสีเลยครับน้องๆเดี๋ยวครูวินจะทำให้ดูอ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะครับแรกเริ่มเลยเราต้องเริ่มจากสีเหลืองก่อนอ่าเราก็หยิบสีเหลืองมาครับน้องๆหยิบสีเหลืองมาปุ๊บโยนใส่เข้าไปเลยโป๊ะนี่เห็นไหมครับมีสีเหลืองแล้วต่อไปเราจะเอาสีเหลืองผสมสีอะไรดี สีเหลืองผสมสีแดงดีกว่านะครับน้องๆนี่เราก็หยิบสีแดงมาครับหยิบสีแดงมาใส่เข้าไปในสีเหลืองโป๊ะอ่าเห็นไหมครับมันเริ่มผสมกันแล้วเมื่อมันผสมกันมันจะเกิดสีอะไรขึ้นครับน้องๆมันก็จะเกิดสี ส้มถูกต้องครับน้องๆสีเหลืองผสมสีแดงก็จะได้สีส้มเกิดขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวครูวินลองอันต่อไปต่อ เอาสีอะไรอีกดีเอาสีเหลืองอีกดีกว่านะครับเอาสีเหลืองหยิบสีเหลืองมาใส่สีเหลืองเข้าไปครับปุ๊บอ่า สีเหลืองเมื่อกี้ผสมสีแดงไปแล้วตอนนี้เราก็จะผสม สีน้ำเงินบ้างอ๋อหยิบสีน้ำเงินใส่เข้าไปครับ โหนี่ เห็นไหมครับเหลืองกับน้ำเงินผสมกันนี่มันผสมกันอย่างแล้วครับน้องๆอ่าเมื่อผสมกันเสร็จเกิดเป็นสีอะไรเกิดขึ้น เอ๊ะสีเขียวถูกต้องครับน้องๆสีเหลืองผสมสีน้ำเงินก็จะเป็นสีเขียวนะครับอ่า แดงผสมเหลืองเป็นส้มน้ำเงินผสมเหลืองเป็นเขียวนะครับเหลือคู่เดียวครับน้องๆคู่เดียวก็คือสีน้ำเงินอ่าใส่สีน้ำเงินเข้าไปครับโป๊ะแน่สีน้ำเงินแล้วครับอ่าเมื่อเราได้สีน้ำเงินแล้วเราก็เอาสีอะไรอีกครับสีแดงอ่ามันยังเหลือสีแดงอยู่นี่สีแดงอยู่นี่อ่าหยิบสีแดงใส่สีน้ำเงินเข้าไปครับ อ่าผสมกันใหญ่แล้วครับครับได้สีม่วงเกิดขึ้นนะครับน้องๆตอนนี้น้องๆได้เพิ่มอีกสามสีแล้วแต่หลังก็เราจะได้อีกสามสีนะครับเมื่อเราเอาเหลืองผสมกับแดงก็จะกลายเป็นส้มครับ และเราเอาเหลืองผสมกับน้ำเงินก็จะเป็นสีเขียวครับแต่เมื่อเราเอาน้ำเงินผสมแดง ได้สีม่วงเกิดขึ้นนะครับน้องๆตอนนี้น้องๆได้เพิ่มอีกสามสีแล้วแต่หลังจากเนี้ยน้องๆก็ผสมกันไปเรื่อยๆครับเอาเหลืองผสมน้ำเงินเอาน้ำเงินผสมเขียวเขียวผสมน้ำโอ้โหได้เป็นล้านล้านสีเลยนะครับน้องๆเป็นยังไงครับแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวครูวินจะสอนน้องๆเกี่ยวกับพวกเรื่องสีต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวครูวินจะทดสอบน้องๆสักนิดนึงอ่า นะครับทดสอบน้องๆสักนิดนึงดีกว่าเอาเป็นว่า อืมอ่ะนี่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 รูปอะไรครับอ่า นี่คือรูปมะม่วงนั่นเองนี่มะม่วงมีสีอะไรครับน้องๆติ๊กตอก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 แอบบางคนตอบได้แล้วสีเขียวครับน้องๆแอแต่ว่าสีเขียวเนี่ยเกิดจากสีอะไรนะครับเมื่อกี้นี้ครูวินบอกไปแล้วอ่าอุ้ยตอบกันใหญ่เลยแหม สีเขียวก็เกิดจากสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินไงครับน้องๆนี่เห็นไหมเหลืองผสมน้ำเงินกลายเป็นสีเขียวแล้วอ่าต่อต่อไปเฮ้ยรูปนี้รูปนี้รูปนี้นี่รูปอะไรครับน้องๆนี่ก็คือรูป ส้มนั่นเองโอ้สีส้มนี่เกิดจากสีอะไรครับน้องๆอ๋อ สีส้มสีส้มเนี่ยก็ต้องเกิดจากสีเหลืองผสมกับ สีแดงใช่ไหมครับแม่ แดงผสมเหลืองก็จะกลายเป็นสีส้มเหมือนไอ้ผลส้มลูกนี้ครับอ่าต่อไปเอ๊ะนั่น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 รูปสุดท้ายอยู่นี่ครับนี่รูปนี้ก็คือ องุ่นนั่นเองโอ้ยองุ่นนี่มีหลายสีครับน้องๆมีทั้งสีเขียวสีแดงแต่องุ่นลูกนี้สีอะไรครับ นี่องุ่นลูกนี้คือสีม่วงครับน้องๆสีม่วงเมื่อกี้นี้เกิดจากสีอะไรครับสีม่วงก็เกิดจากสีเอ ให้ครูวินคิดแป๊บหนึ่งนะ สีม่วงก็เกิดจากสีน้ำเงินผสมสีแดงนั่นไงล่ะครับน้องๆมันก็จะกลายเป็นสีม่วงแบบนี้โอ้โหเป็นไงครับสีในโลกนี้มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับน้องๆรอบๆตัวน้องๆเนี่ยน้องๆดูไปเลยครับมีสีเยอะแยะสีฟ้าสีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียวโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ น้องๆเห็นสีเยอะแยะมากมายแบบนี้แล้วน้องๆอย่าลืมเอามันมาผสมกันบ้างนะครับเอามันมาผสมเอาสีนี้ผสมสีนี้เอาสีนี้ผสมสีนี้มั่งโอ้ยน้องๆก็จะได้สีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเอ๊ะ โอ้ วันนี้ครูวินเหนื่อยมากแล้วสอนน้องๆเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าครั้งหน้าครูวินจะสอนอะไรน้องๆอีกนะครับเดี๋ยววันนี้ครูวินขอไปล้างเนื้อล้างตัวนิดนึงไปก่อนนะครับน้องๆบ๊ายบาย